แอฟในงานจริงๆก็คือได้รับกำลังใจจากคนเยอะมากแต่ถึงในนั้นก็ต้องขออนุญาตถามเนาะกับนนกุลเองหลายคนจะรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่อยู่ตั้งแต่ต้นจนจบเคียงข้างตลอดเลยเป็นอีกหนึ่งกำลังใจเป็นที่เคียงข้างที่ดี
เคียงข้าง ถ้าพูดถึงกำลังใจนะคะ ขออนุญาตก่อนไปถึง รุ่นเล็กนะ
ค่ะรุ่นใหญ่ก่อน
คือสำหรับแอฟรู้สึกแบบซาบซึ้งแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติทั้งกับแอฟเองแล้วก็กับทั้งครอบครัว เมื่อมีผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านที่เรารักแล้วก็เคารพแล้วก็ คือจริง ๆ ท่านไม่จำเป็นต้องมาก็ได้ ท่านมาท่านก็ลำบากอย่าง อย่างคุณยุ้ยนะคะ อย่าง พี่ออฟพงษ์พัฒน์อย่างนี้นะคะ หรือแม้กระทั่งคุณปู่ไพวงศ์คุณพ่อของคุณสงกรานต์เนี่ย ก็ไม่จำเป็นต้องมาหลายวันก็ได้ แต่ท่านก็มา อาจิ๋มมยุรฉัตรเนี่ยค่ะ ซึ่งอาจิ๋มปัจจุบันก็ไม่ได้ออกไปเที่ยวไหนบ่อยๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่อาจิ๋มก็ก็มาให้กำลังใจมาทั้งวันสวดทั้งวันฌาปนกิจเลยก็ รู้สึกว่าแล้วก็ยังมีท่านอื่นๆอีกนะคะ คือ คืออย่างสี่ท่านที่ที่ยกตัวอย่างมาคือเป็นท่านที่เราผูกพันแล้วเราก็ ต่อให้ท่านไม่มาเราก็รับรู้ถึงความรักความห่วงใยที่ท่านมีให้อยู่แล้วแล้วยิ่งพอมาแอฟยิ่งรู้สึกแบบ
อุ่นใจขึ้นเนอะ
ค่ะ
อย่างอย่างพี่อ้ำหลายคนก็เชื่อถึงความสัมพันธ์ทางอ้อมอะไรอย่างเงี้ย
พี่แอฟใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะโอ๊ยนี่ยังไม่นับนักแสดงที่แบบ
อีกหลายๆคนอืม
คือพูดชื่อก็เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ครบแล้วเดี๋ยวจะไม่ดีแต่ว่านักแสดงทุกๆท่านทั้งรุ่นพี่รุ่นเดียวกันรุ่นน้องที่มาแอฟแบบขอบคุณมากๆจริงๆค่ะจริงๆรู้สึกแบบ ซาบซึ้งใจ
กับกับกับนนกุลล่ะคะ
อ่า ไม่ใช่แค่บันเทิง
ก็ค่ะก็ มันก็หลายวงการเพราะว่าของเราก็เป็นวงการบันเทิงแล้วก็ทางด้านครอบครัวก็จะเป็นสถาปนิก แล้วก็ธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ยังมีลูกค้าคุณพ่อที่ที่รักแล้วก็ผูกพันกันมา
แต่ที่นี่คนที่จับตาดูก็คือกับกับนนกุลอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือเราอาสามาช่วยตั้งใจมาช่วยเลยตั้งแต่
โอ้ยอยู่ตั้งแต่วันแรกจนสุดท้ายแล้วก็กับคนสุดท้ายทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
วันแรกจนถึงวัน
ค่ะก็ก็เป็นอย่างนั้นนะคะ
แอม
นนกุลนี่คือมาตั้งแต่วันงานจนถึงวันสุดท้ายเลยใช่ไหมคะพี่แอฟ
ใช่ค่ะมาตั้งแต่วันแรกน่าจะมาก่อนแล้วอีกมั้ง
เออช่วยช่วยช่วยอะไรเราบ้างครับเพราะเห็นหลายคนจะเห็นว่าเฮ้ยนนท์เหมือนแบบประกบคอยดูแล
เป็น supporter แบบพี่แอฟมาก
ตลอด
คือจริงๆเขาก็มาช่วยแบบ มาให้กำลังใจนะคะแล้วก็มาให้เราอุ่นใจว่าเออมีเขาอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยแอฟก็ไม่กล้าไปใช้อะไรเขาหรอกค่ะคือจริงนักแสดงทุกๆท่านนะคะทุกคนก็จะน่ารักมากก็จะอาสาว่าจะช่วยอะไรไหมจะช่วยเสิร์ฟน้ำหรืออะไรไหมแอฟก็บอกอุ้ยไม่ไม่กล้าค่ะไม่ไม่ต้องคือแค่มาแอฟก็แบบขอบคุณมากๆแล้ว
ทุกคนก็ยินดีทำรวมถึงตัวนนกุลก็ยินดีทำบุญ
และพอจะได้เห็น
ค่ะ
เนี่ย
เป็นยังไงบ้างครับพอได้เห็น moment แบบนั้นอะไรเงี้ยเขาเหมือนแบบตั้งใจทำเพื่อเราด้วย
ขอบคุณค่ะ แล้วก็แล้วก็ขอบคุณนนท์ไปแล้วด้วยค่ะ ขอบขอบคุณจริงๆค่ะ ก็ เหมือนกันซาบซึ้งใจ
คราวนี้ก็ขอได้ถามตรงๆเลยแหละคนก็เลยยิ่งจับตาว่าเอ๊ะพอการมาให้กำลังใจขนาดนี้แล้วเอ๊ะ
เหมือนเหมือนยิ่งย้ำความสำคัญอะไร
คนนี้หรือเปล่าที่จะเป็นคนที่แบบ
ตัวจริง
ตัวจริงของเราก็เลยแบบคุณหนูช่วยเรา ตลอด
ยังไงนะอาจารย์ตอบมายังไงนะ
เพราะว่าเออเป็นเป็นเป็นคนนี้ใช่ไหมที่เป็นคนที่เราเป็น number one ของเราที่คุณหนูช่วย
ที่ที่
number one
ก็เอาเป็นว่าเป็นคนที่ เอ่อให้กำลังใจแอฟแล้วก็ support แอฟตอนนี้ค่ะ
ที่หนึ่งไหม
ค่ะ แล้วก็ เขาก็ คือแอฟก็รู้แหละว่าบางทีเขาก็อาจจะไม่รู้ว่าจะช่วยอะไรที่เป็นรูปธรรมเพราะว่าเขาก็เป็นคริสต์แล้วก็และแอฟก็ไม่ไม่กล้าจะกวนรบกวนเขาขนาดนั้น แต่ว่าเขาก็อย่างน้อยเขาก็อยู่ใกล้ๆคอย support ว่าถ้าเกิดเราไม่ไหวอะไรตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
ณตอนนี้เขายังส่งกำลังใจให้พี่แอฟอยู่ไหมครับ
ค่ะ
แต่เห็นมีข่าวถึงขั้นว่าเขายอมเททิ้งครอบครัวเพื่ออยู่กับพี่แอฟ
ใช่เออ
คือหลาย ๆ อย่างก็เพิ่งมาเห็นหลังจบงานเนี่ยค่ะ หรือ หรือที่แบบเออเห็นเขาอยู่ใกล้ ๆ หรืออะไรเอาจริง ๆ ค่ะ ตอนที่อยู่ที่งาน ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยค่ะ เราเราไม่รู้หรอกค่ะว่าใคร ใครอยู่ใกล้ ๆ เราบ้างหรือใครมองอยู่หรืออะไรมัน ทุกอย่างมันไปเร็วมากเลยค่ะ ในในแต่ละวันที่ที่จัดงานสวดอะนะคะ
พี่แอฟได้ทราบไหมคะว่าจริงๆเขามีแผนที่จะไปเที่ยวแต่ว่าคือเขาไม่ยอมไปเพื่อที่จะมาอยู่
ทราบค่ะ
ยังไงคะความรู้สึกมันซึ้งซึ้ง
ประทับใจ ตื้นตัน
ซึ้งใจซึ้งใจยังไง
ยังไงบ้าง จริงๆก็ซาบซึ้งกับทุกคนที่ที่สละเวลานะตรงนั้นน่ะแอฟรู้ว่ามันไม่ง่ายเลยแล้ว ทุกวันช่วงนั้นก็แบบเป็นอะไรไม่รู้ฝนตกรถติดน้ำท่วมฝนตกหนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออ
แล้วมันก็เป็น มันไม่ได้กำหนดมาก่อนก็เป็นเรื่องกระทันหันแอฟก็รู้ว่าทุกคนก็คงจะต้องจัดเวลาอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ อืม
รวมถึงพี่ๆนักข่าวเองที่แบบไปอยู่กันร้อนชื้นฝนตกเปียกกันแบบ
ครับ
จนดึกอะไรเงี้ยเนี่ยขอบคุณมากขอบคุณมาก
หลาย
มาเห็นมันแบบ
จำได้จำได้
หลายหลายคนก็ชื่นชม
จริงมันแบบแอฟรู้มันลำบากอยู่ตรงนั้นนะแล้วมันก็อยู่ที่วัด
หลายคนก็ชื่นชม moment ที่มันจะมีแบบคุณสงกรานต์น้องปีแล้วก็น้องนนท์เล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไง
น่ารักด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไรกันตอนไหนก็มาเห็นทีหลังเหมือนกัน
ได้เห็นคลิปหรือยังคะแอฟ
เห็นแล้วค่ะ
เป็นไงคะแบบในสายตาเราได้เห็น moment แบบอย่างเงี้ย
แอฟรู้สึกตัวเองโชคดีค่ะ ในไม่ไม่ใช่เฉพาะ moment นี้นะคะ ในหลาย ๆ moment ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่เคยอยู่ในชีวิตแอฟทั้งอดีตปัจจุบันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนก็ยังมีความรักและความหวังดีและความ ความห่วงใยให้กับแอฟและครอบครัว เมื่อมีอะไรอย่างเงี้ยคือทุกคนก็พร้อมจะมาช่วยมาส่งคุณพ่อ มาแสดงความเคารพคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนที่แอฟเคยอยู่ในชีวิตเขาเขาเคยอยู่ในชีวิตแอฟณวันหนึ่งทุกคนก็ก็ก็กลับมา ค่ะแล้วแล้วเขาก็ยังดีกับเรา
อย่างอย่างอย่าง
อย่างตอนนี้คนก็ยังไม่รู้หรอกว่าเอ๊ะน้องนนท์จะใช่คู่คู่จริงเลยไหมแต่แต่คนเชียร์เยอะมากแล้วยิ่งเห็นจากการที่เขาแบบเป็น support ให้เราเอง
อืม
แอปพอจะอัพลงตรงพอจะมีลุ้น เป็นคนนี้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ย
อัปเดต ตอนนี้ยังไม่ได้มีเวลาคิดอะไรแบบนั้นนะคะแต่ก็รู้สึกอย่างที่บอกขอบคุณค่ะ
แต่ได้คุยกันไหมครับพี่แอฟ
แล้วล่าสุดแอปพอจะเห็นไหมที่มันมีล่าสุดของมันเลยว่าวงใน
ล่าสุดหลายๆล่าสุด
เนี่ยเนี่ย แอปอันนี้จริงอันนี้ล่าสุดของล่าสุดเลย
พี่
วงในเขาลืมแล้วว่าคู่เราเนี่ยคบกันจริงๆเขาเห็นไปทานข้าวที่ทองหล่อด้วยกันแล้วก็มี moment แบบน่ารักระหว่างแอฟกับ น้องนนท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตามที่เห็นเลยค่ะทั้งที่งานศพหรือว่าใครจะเจอที่ไหนเพราะว่าแอฟก็เคยเกริ่นไปแล้วว่าก็ ทานข้าวอะไรก็ไม่ไม่เราไม่ได้ก็ไม่ได้ปิดบังอะไรค่ะเพราะรู้สึกว่าก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่
จะต้องมาเห็นเนาะแต่ถ้าฟันธงสถานะกับน้องนะตอนนี้นะคะเพราะคนก็แบบ
โอ้ ใช่ ก็เชียร์ก็รอก็ลุ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รอรอแล้วเกินคำนี้จากปากของแอฟทักษอรสักทีนึง
เหมือนหลายคนก็มองว่างานในภายในงานศพอะค่ะอันนี้มันคือความชัดเจน
เออ
มากๆอะไร
ยังไม่ได้มีเวลาคิดและสรุปอะไรกันขนาดนั้นนะคะเพราะว่า ตอนนี้เอาแค่ให้เอามีอารมณ์กลับไปทำงาน
อืม
อ่า
มันก็อย่างที่บอกมันบอกไม่ค่อยถูกคือเดิมเราคิดว่า วันวันสุดท้ายที่วันฌาปนกิจ ถ้าเป็นละครมันก็แบบ
อ่า
คงจะแบบสุดๆลงไปกองที่พื้นอะไรอย่างเงี้ยแต่เอาก็จริงมันก็ไม่ได้เหมือนในละครนะที่แบบ ร้องไห้จนเป็นลมอะไรเงี้ยมันมันก็ไม่ใช่แต่มันเป็นความรู้สึกหน่วงๆแปลกๆหวิวๆแล้วพอเรากลับไปทำงานเดี๋ยววันหนึ่งเราก็ดีวันหนึ่งเราก็
อืม
เราก็โหวง
มัน
เออ
อะไรแบบ
จะสวิงอารมณ์ตามความรู้สึก
แล้วก็ดาว
มันมันก็เลยแบบ เพราะฉะนั้นตอนนี้ทั้งตัวเองหรือแม้กระทั่งอย่างที่บอกก็นนท์เนี่ยเราเราก็ไม่ได้มาคุยเรื่องแบบนี้กันอย่างน้อยตอนนี้ขอให้แอฟได้กลับไปทำงานได้แบบ
เป็นร้อย
ให้ให้มันเหมือนเดิมก่อนดีกว่า
อ่า
ใช้เวลาก่อน
แต่
ค่ะ
นะฮะ
ก็รู้สึกว่าในนั้นมันเป็น moment ที่ที่ภูมิใจหลายๆอย่างว่า คนที่เขาอยู่ในช่วงเวลาที่ความสุขในช่วงเวลาจนวัดกันตรงนั้นเลย
ก็เห็นด้วยค่ะก็เห็นด้วยแล้วก็ โมเมนต์พวกนี้บางทีมันก็มาเองก็ทุกอย่างมันมันเป็นเรื่องไม่คาดคิดแอฟก็ไม่รู้ว่า อยู่ๆสองอาทิตย์ที่แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น
มีคุยกับ
อย่างหลายคนก็ก็ก็กรี๊ดใน moment ที่คุณแม่ลงที่เป็นว่าสามคนนะคะน้องต่อและน้อง
อ่า
คุณสงกรานต์ว่าว่าที่ runner up แล้วก็ รูปนั้น
แม่หมีคุณแม่หมี
แม่หนิง
อันนี้เห็นไหม
เห็นค่ะเห็นค่ะ
น้องเขาคุณ
คือคุณแม่แต่จริงๆแอฟเรียกพี่หมีนะคะค่ะ
เออ
ก็ แอฟก็เข้าใจนะคะพี่หมี พี่หมียิ่งต้องเป็นคนที่รู้สึก อืมคิดว่า พอกันหรือมากกว่าแอฟด้วยซ้ำเพราะว่า คือคู่ชีวิตที่อยู่มาด้วยกันทุกวันเนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นอะไรที่ support จิตใจพี่หมีได้ ใช่ค่ะ แล้วก็พอเห็นแบบ แฟนคลับหรือคอมเมนต์อะไรเข้าไปให้กำลังใจพี่หมีแอฟก็ แอฟก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะที่ให้กำลังใจให้ค่ะ
ค่ะ โอเคนะ
เอาใจ เป็นช่วยให้กำลังใจ
นึกว่าแต่คนนึกว่าคุณแม่พี่หมูจะพูดแทนให้
แอฟแถลง
ให้คำตอบแทนแอฟเลย
คุณแม่คุณแม่พี่หมีพี่หมีถ่ายรูปถ่ายรูปรวบเลยกับทุกคนเลย
เอออาจจะแขกเยอะเนาะได้รวมรวมเฟรมกันหน่อย
แต่ไม่มีรูปคู่แอฟเลยนะ
เพราะพี่แอฟ
อันนี้ก็เพิ่งนึกได้เหมือนกัน
พี่แอฟอาจจะยุ่งหรือเปล่าต้องดูแลแขกอะไรอย่างเงี้ย
เอออันนี้เพิ่งนึกได้นะแหละว่าไม่ได้มี
เออ
ต้องเคลียร์นะต้องเคลียร์นะ
ถ่ายรูปคู่กับลูกสาวเนี่ยมีแต่ว่ามีมีเป็นครอบครัว
อ่าถ่ายรวมโอเคเป็นกำลังใจให้ค่ะพี่แอฟขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ